สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ค่ะ มารับพลังงานดีๆนะคะ แง่คิด mindset ดีๆ เพื่อไปต่อกับชีวิตและธุรกิจของเรานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ ในช่วงของ BNI Business Booster Series เรายังคงอยู่ในช่วงของการพูดคุยกับ Super Master Connector และ Super Gold Club Member ของ BNI ประเทศไทยนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเชิญนะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนพิเศษที่ได้มาแบ่งปันแง่คิดมุมมองของเขาว่าทำอย่างไร เขาจึงเป็น Super Master Connector และเป็น Super Gold Club ของประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะคุณก๊อตคุณก๊อตเข้ามาอยู่ในห้องนี้ของเราเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เจนครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาต stop share ก่อนนะคะ จะได้เห็นภาพ หน้าของคุณก๊อตกันชัดๆนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค มาค่ะคุณก๊อตจ้า คุณก๊อต เริ่มจากการแนะนำตัวเองก่อนดีไหมคะ ชื่ออะไรทำอะไร แล้วก็อยู่ chapter ไหนจังหวัดไหนคะ
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อกนวัฒน์เทพรกุลนะครับก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทอีซูซุหัวเชียงจันทร์ครับก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอีซูซุเจ้าแรกของชลบุรีนะครับอยู่ chapter Sunshine มา6ปีแล้วครับครับ
โอเคค่ะ ทุกท่านได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ทั้งเสียงของพี่เจงและเสียงคุณก๊อต ถ้าได้ยินเสียงพี่ก๊อตและพี่เจงชัดเจนกดเลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยนะคะ กดเลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยค่ะ โอเคเยี่ยมเลยค่ะ ได้ยินเสียงกันชัดเจนนะคะ มาเลย โอเคค่ะนะคะ คุณก๊อตวันนี้พี่ปิงบอกว่าให้เวลาเราเยอะพอสมควรเพื่อที่จะได้มีเวลาได้แบ่งปัน แล้วก็ซึมซับนะคะ เรื่องราวแรงบันดาลใจดีๆ ที่คุณก๊อตจะได้แบ่งปันเนาะนะคะ คุณก๊อตสปอนเซอร์เข้ามาอยู่ใน BNI Sunshine ได้กี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกับเจ้าของธุรกิจนะคะ ได้เข้ามาเป็นสมาชิกเขาได้มีทีมจำนวนทั้งสิ้นแล้วกี่คนคะ
ตอนนี้อยู่ Sunshine มา6ปีครับก็สปอนเซอร์ไป34คนครับ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะถึง36ในไม่ช้านี้ครับ
ว้าว เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าต้องสปอนเซอร์ 34 คน แปลว่าคุณก๊อตเชิญแขกมาเยี่ยมที่ chapter แล้วสักประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าดูใน stat ก็ใกล้เคียงประมาณ700-800คนครับ
700 ถึง 800 คน ว้าวยอดเยี่ยมมากๆ ไหนใครคิดว่าการที่เราเปิดโอกาสให้ SME ได้เข้ามารู้จัก BNI ให้เขาได้มีโอกาสมีทีมถึง 700 ถึง 800 คน เป็นการให้โอกาส SME ที่ยอดเยี่ยมมาก คุณคีย์เลข 8 เข้ามาใน chat box เลยค่ะ คีย์เลข 8 เข้ามาใน chat box รัวๆเลยนะคะ ว้าว สุดยอดมากๆ ต้องใช้คำว่าสุดยอดผู้ให้เนาะสุดยอดผู้ให้โอกาส SME ทั่วไทยได้รู้จักกับระบบของ BNI เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นมาถามคุณก๊อตก่อน คุณก๊อตคิดยังไงทำไมเราถึงต้องมีการเชิญแขก แล้วคุณก๊อตเชิญถึง 700 ถึง 800 คนนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ ท่านเหล่านั้นนะคะตัดสินใจเข้ามาร่วมเป็นทีมเดียวกับ BNI เนี่ยถึง 34 คน เป็นมายังไงคิดยังไงทำไมถึงต้องเชิญแขกมากขนาดนี้ค่ะ เชิญค่ะคุณก๊อต
ครับก็จริงๆครับผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมโดยกำเนิด <laughs> แล้วก็ชอบบรรลุเป้าครับทีนี้
อืม
พอเราเข้ามาใน BNI เนี่ยก็มีตัว Core Value แล้วก็ Five Key ใช่ไหมครับที่ ให้เราทำนะครับตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ากลุ่มอะครับเป็นกลุ่มที่ดีแล้วเราก็มีคนในชีวิตที่เรารู้สึกว่านิสัยดีเป็นคนดีอยู่กับเราครับเราก็เลยอยากเชิญคนดีกับกลุ่มที่ดีเนี่ยมาเจอกันก็เลยเริ่มเชิญ visitor เข้ามาครับ ซึ่งในช่วงแรกครับก็ พอทำหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้ ผมอ่ะได้เปลี่ยนจากคนที่ตอนแรกคิดจะเข้ามาขายครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นคนที่ อยากจะกระจายให้คนอื่นนะครับซึ่งในตอนนั้นน่ะมี visitor ท่านหนึ่งที่ผมเชิญเข้ามาครับโดยที่เขาเป็นลูกค้าผมอยู่แล้ว แล้วก็ ตอนแรกยังไม่ค่อยสนิทกันแต่พอเข้ามาในกลุ่มเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของผมกับเขาเนี่ยแน่นแฟนขึ้น แล้วคนเนี้ยครับเข้ามาแค่1 เดือนน่ะ เขาก็ได้ยอดไปถึง4 ล้านบาทครับ
ว้าว
ใช่
ว้าว เยี่ยมเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไม่เชิญอ่ะเขาสูญเลยนะ
อืม
มันก็เลยหมดเหตุผลเลยครับที่จะไม่เชิญครับพี่
อืม ชอบมากๆก็ชอบสิ่งที่คุณก๊อตแบ่งปันเนาะอย่างแรกเลยคือเรียกว่าชอบ core value ของ BNI ก่อนนะคะแล้วก็ชอบ 5 key เขาบอกให้เราทำอะไรเราก็ทำตามนั้นเนาะถูกไหมคะหนึ่งในนั้นก็คือการ invite visitor นะมอบโอกาสดีๆแล้วก็ที่ชอบที่แบ่งปันก็คือว่าก็เรารู้ว่าเพื่อนเราเป็นกลุ่มที่ดีนะคะเพื่อนสมาชิกของเรากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ดีที่ช่วยกันพัฒนาแล้วก็เติบโตเราก็ชวนคนที่เรารักมาเจอกลุ่มคนที่นิสัยดีแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันเนาะนะคะแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยคือเชิญลูกค้ามาแล้วในภายใน1เดือนเขาได้ยอดขายถึง4ล้านบาทแล้วชอบแง่คิดนี้มากๆถ้าวันนั้นเราไม่เปิดโอกาสให้เขาเราไม่เชิญเขา4ล้านบาทนั้นเป็นศูนย์เลยนะคะนั่นคือการมอบโอกาสดีๆให้กับคนที่เรารักและคนที่เรารู้จักเนาะนะคะไหนใครชอบสิ่งที่คุณก๊อตได้แบ่งปันเมื่อสักครู่คีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน
ใช่ ใช่
chat box เลยค่ะใส่เลขหนึ่งเข้ามาก่อนเลยค่ะนะคะนั่นเลยนะคะคือถ้าเกิดเราไม่เชิญคุณไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณให้โอกาสกำลังให้โอกาสใครตัวอย่างที่คุณก๊อตได้แบ่งปันมาเนี่ยคนแรกที่เชิญมาคนท่านนี้ที่เชิญมาภายใน1เดือนได้4ล้านบาทซึ่งดีมากๆนะคะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้เนาะนะคะ
ครับ
ทีนี้เราเห็นในใบปลิวใบโฆษณาที่เราได้มีการพูดคุยว่าจริงๆแล้วการเชิญแขกเนี่ยนะคะหรือการเชิญ visitor เนี่ยเป็นการสร้างโอกาส ให้กับ visitor เองแล้วก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับ chapter ของตัวเราเองด้วยอยากให้คุณก๊อตขยายความตรงนี้นิดนึงว่ามันสร้างโอกาสให้แก่กันและกันยังไงค่ะ
ครับก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเขาเข้ามาได้4 ล้านใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะพอเขาเข้ามาอยู่เขาก็ดึงเขาเรียกว่า connection พ่อแม่พี่น้องจนถึงอะไรเนี่ยฮะก็เข้ามาสนับสนุน ซื้อรถผมนะครับรวมไปถึงวันหนึ่งที่ผมทำธุรกิจรถเช่าครับแล้ว ธุรกิจเนี่ยดันมีปัญหาคนที่เช่าไปเนี่ยไม่จ่ายเงินก็กลายเป็นพี่คนเนี้ยแหละครับที่ไปหาลูกค้าเนี่ยมาเช่ารถทำให้ธุรกิจของผมเนี่ยไปต่อได้ครับ
อืม
แล้วก็ลองนึกดูว่า เวลาที่เราให้โอกาสเนี่ย แขกเนี่ย เราสแกนเข้าด้วย150รายชื่อใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้สมมุติว่าในชีวิตเขาเนี่ยมีแค่150เลยนะไม่มีอย่างอื่นเลย แต่ถ้าวันนี้มาที่ซันชายเนี่ยครับสมมติ100คนเท่ากับเรามี15,000 connection เท่ากับวันเนี้ยแขกที่เข้ามาเนี่ยสามารถกลับไปบอกทุกๆคนในชีวิตเขาได้แล้วว่า เขามี15,000 connection แล้วนั่นหมายความว่าคนในชีวิตเขาอ่ะจะเปลี่ยนมุมมองในตัวเขาไปเลยตลอดกาลครับใช่ แล้วในส่วนของผมเนี่ย
อืม
นอกจากที่เราได้สิ่งที่เขามอบให้มาช่วยเหลือกันแล้วเนี่ยนะครับ มันแบบครบวงจรครับพี่ผมก็คิดว่าการอบรมของ
อืม
BNI ครับทั้งระดับที่เป็น LT แล้วก็ DNA ครับเป็นช่องทางสำคัญที่จะพัฒนา ทั้ง mindset และ leadership ของเราครับซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากครับ มองดูว่า หลายๆคนนะครับที่มีธุรกิจ ก็จะมีปัญหาในธุรกิจ มีครอบครัวก็มีปัญหาครอบครัว จริงๆแล้วถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยมันติดอยู่ที่ leadership ของเราไม่เพียงพอครับถ้า leadership ของเรามากพอเนี่ยเราจะสามารถสื่อสารให้คนในองค์กรเข้าใจได้
อืม
พนักงานให้เข้าใจได้เราจะสามารถสื่อสารให้คนในครอบครัวเราเข้าใจได้แล้วก็มุ่งเป้าเดียวกันเพื่อการพัฒนาครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ จำเป็นสำหรับทุกคนครับ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ จับได้หลายประเด็นที่ดีมากๆในสิ่งที่คุณก๊อตได้แบ่งปันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะนะคะ จริงๆแล้วหลักการของ BNI เนี่ยเราช่วยเขาเขาช่วยเราช่วยยังไง อย่างแรกเราช่วยเขาก่อน ถ้าเกิดเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเรา เราเช็ค connection ของเขาด้วย 150 รายชื่อ นั่นหมายความว่าเขามี 150 รายชื่อมาแบ่งปันนะคะกับพวกเรา แต่พวกเราซึ่งใน Sunshine มีอีก 100 คน 100 สมาชิกกว่าๆ นั่นแปลว่าเขาสามารถได้รับ 15,000 connection นะเพื่อที่จะไปขยายวงของ connection และสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับเขา นี่คือการที่เราช่วยเหลือเขาให้เขาได้มีวงของ connection ที่กว้างขวางขึ้นนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ชอบมากๆเลย มันเหมือนกับ help them to help you อะค่ะ เราช่วยเขาให้เขาได้มี connection ใหม่ๆ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำนั้นมันจะกลับมาใน chapter ของเรา หรือแม้กระทั่งในกรณีของคุณก๊อตเอง กลับมาที่ตัวคุณก๊อตเองซะด้วยซ้ำหมายความว่าเราเชิญคนนี้เราสปอนเซอร์เขาเข้ามาเป็นสมาชิกถูกไหมคะ แล้วสุดท้ายคนนี้แหละค่ะ ที่ช่วยเราแก้ปัญหา ก็เป็นคนให้ referral ใบใหญ่กับธุรกิจรถบรรทุกของเราถูกไหมคะคุณก๊อตที่เมื่อสักครู่นี้
ครับครับ
ได้จับประเด็นนี้ ซึ่งนี่แหละค่ะ ระบบ BNI ทุกท่านคะเป็นเกมของ Teamwork ค่ะ เรา help them to help us เราช่วย สมาชิกนะคะเราช่วย SME ให้เขาได้มีทีม สุดท้ายแล้ว SME คนนั้นหรือสมาชิกคนนั้นเขาจะกลับมาช่วยเพื่อนเราใน chapter ของเราด้วยเช่นกัน ซึ่งอันนี้จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่คุณหนุ่ยได้เล่าให้ฟังนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณหนุ่ยเชิญเพื่อนคนหนึ่งมา Mr. A Mr. A เชิญ Mr. B มาถูกไหมคะ Mr. B เชิญ Mr. C สุดท้ายแล้ว Mr. C เนี่ยแหละค่ะเป็นคนให้ referral และปิดเป็นยอดธุรกิจหลักล้านให้กับคุณหนุ่ยนะคะนั่นหมายความว่าเราไม่รู้หรอกค่ะโอกาสที่เราให้กับเขาไปเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะวนกลับมาสุดท้ายแล้วมันวนกลับมาใน chapter เราละค่ะทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนสมาชิกใน chapter เนาะนะคะ อีกประเด็นหนึ่งอยาก
แล้วก็จริงๆมีครับพี่เจง
ค่ะ
ก็คือนอกจากธุรกิจแล้วครับเรื่องส่วนตัวผมเนี่ย <coughs> ด้วยความที่ผมเมื่อก่อนเชิญ
อืม
visitor เยอะมากอาทิตย์หนึ่งมาแบบตอน BOD เนี่ยน่าจะมาประมาณ12 ถึง 15คนแต่ตอนนั้นเนี่ย
ว้าว
เราก็ต้องคอยดูแล visitor เราครับ ซึ่งมี visitor คนหนึ่งที่ผมเชิญมาเนี่ยเป็นลูกค้าโรงเหล็กครับ
อืม
เขาก็ ไปเจอคนที่เขารู้จักจากการที่มีอีกท่านหนึ่งครับเชิญ visitor เข้ามา
อืม
อ่าแล้วเขาก็บอกว่าเอออยากจะพาผมไปแนะนำแต่วันนั้นเนี่ยเราก็ดูแล visitor อยู่ทำให้ไม่มีเวลาครับแล้วถัดจากนั้นครับอีก2 ปีเขาถึงโทรมาถามผมว่าเนี่ยคุณว่างหรือยัง
อืม
เขาอยากจะพาผมไปแนะนำกับคนคนเนี้ย
อืม
ใช่ผมก็บอกผมว่างครับเฮีย แล้วเขาก็บอกว่า
<chuckles>
แล้วคุณมีคุยกับใครอยู่หรือเปล่า
อ่า
อ่าผมก็บอกไม่มีครับ
เดี๋ยวเริ่มตื่นเต้นแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้วว้าวค่ะ
อ่า แล้วเขาก็บอกว่าแล้วคุณมี เด็กซุกซ่อนไว้ตามคอนโดหรือเปล่า <laughs> ผมก็บอกผมไม่มีครับเฮีย
<laughs> แล้วคุณจะบอกความจริงเขาไหม <chuckles> เออ
สุดท้าย เขาก็เลยพาไปแนะนำครับแล้ววันนี้ผมก็เลยได้แต่งงานมีลูกเพราะเกิดจากการเชิญ
<chuckles> อ่า
visitor ของทั้งสองฝั่งแบบเนี้ยครับ
ว้าวเยี่ยมเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบนี้ต้องเรียกว่าเป็น Dream Referral ใบใหญ่เลยนะคะเขาเรียกว่าเป็น Dream Life Referral นะคะได้ Life Partner เข้ามาไหนใครชอบตัวอย่างนี้กดอะไรเดี๋ยวกดหัวใจเข้ามารัวๆเลยค่ะกดหัวใจเข้ามารัวๆให้กับคุณก๊อตเลยนะคะเป็นตัวอย่างที่น่ารักมากๆเนาะเพราะการที่เราเปิดโอกาสให้กับเจ้าของธุรกิจได้มาเจอแล้วเกิดการเชื่อมโยงกันจริงๆสุดท้ายแล้วเขาแนะนำแฟนคุณให้เพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นคนดีนั่นแหละถ้าเกิดเขาไม่เห็นว่าคุณเป็นคนดีเนี่ยนะเปิดโอกาสให้คนอื่นเยอะมากมายเขาก็คงไม่แนะนำถูกไหมคะแล้วก็กลายเป็นว่าใบนั้นเป็น
ครับ ครับ
Dream Referral ใบใหญ่ของคุณเลยนะคะ <laughs> ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคุณก๊อตใช้คำว่า leadership นะมีคำว่า leadership ออกมาเมื่อสักครู่นี้เนาะนะคะคุณก๊อตขยายความนิดนึงเนาะนะคะว่าการเป็นสมาชิกมันเกี่ยวข้องกับ leadership เมื่อสักครู่ก็ได้เล่าให้ฟังแล้วล่ะประมาณนี้แต่อยากจะให้ขยายความให้ฟังว่า BNI เนี่ยไม่ใช่เกมล่าสมาชิกเราไม่ใช่เกมล่าสมาชิกแต่เราเป็นเกมตามล่าหาผู้นำเนาะเราเป็น leadership hunter นะและซึ่งเราพยายามจะปลูกฝังแง่คิดของ leadership at all level นะคะในชุมชนของ BNI คุณก็ขยายความตรงนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะว่า leadership game ของ BNI เนี่ยมันเป็นวงอย่างไรบ้างแล้วมันจะมีประโยชน์นะมันช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกและช่วยเหลือเพื่อน SME ยังไงคะเชิญค่ะ
ได้ครับก็ประมาณนี้ครับจากเริ่มต้นเนี่ยเราใช้เครื่องมือของ BNI ก่อนก็คือทั้งเรื่อง Contact Sphere กับ Sunshine Concept นะครับเพื่อดูว่าเราต้องการใครเข้ามาครับแล้วเมื่อเราเชิญเข้ามาเนี่ยลองนึกดูว่าคนคนนั้นอาชีพ ตรงกับเรานะอาจจะเป็น Power Team หรือถึงขั้น Referral Partner แต่ว่า ทำไมล่ะเขาถึงต้อง ให้ความร่วมมือกับเราทำไมเขาต้องช่วยเราทำไมเราต้องช่วยเขานั่นคือสิ่งที่ เราต้องศึกษาครับแล้วก็อย่างเช่นที่เมื่อก่อนเราบอกว่ามี VCP ใช่ไหมครับ Visible Visibility Credibility แล้วถึงเป็น Profit นะครับซึ่งเรื่องเนี้ย
Ability ค่ะ
ทุกๆคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการ เราไม่สามารถไปบังคับบอกเขาได้ว่าเอ้ยคุณมาอยู่ chapter เดียวกับผมแล้วอะ คุณมีหน้าที่ต้องให้ referral ผมไม่ใช่นะแต่ว่ามันคือการสื่อสารการทำเพื่อกลุ่ม เพราะฉะนั้น ใน BNI ครับมีระบบและช่องทางต่างๆที่เมื่อสมาชิกเนี่ย เป็นผู้ให้ทำเพื่อกลุ่ม BNI ก็จะค่อยๆโชว์คนนั้นขึ้นมาเรื่อยๆเราลองสังเกตดูทำไมเราถึงมี notable networker ทำไมเราถึงมี referral เวลายืน thank you กันทำไปเพื่ออะไรเนี่ยครับมันเป็นช่องทางที่เราต้องทำแล้วพอเราสามารถทำเรื่องพวกนี้ได้มากๆครับซ้ำไปซ้ำมาก็จะไปถึง leadership pyramid ที่พี่ปิงเคยสอนนะครับที่ว่าขั้นที่1 2 3 4 5ครับพอเราถึงขั้นที่4แล้วเราทำซ้ำเรื่อยๆมันก็จะเกิดขั้นที่5มากลายเป็น leadership ซึ่งเรื่องเนี้ยครับพอเราทำใน BNI ได้แน่นอนที่ผมบอกไปแล้วในบริษัท หรือในชีวิตอะครับ มันจะเป็นเรื่องง่ายเลยเพราะเราดีลกับระดับเจ้าของแล้วเราจะไปดีลกับพนักงานก็ง่ายเราจะไปดีลกับคนในครอบครัวที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วก็ยิ่งง่ายขึ้นครับนะครับ
อืม อืมดีมากเลยค่ะ ชอบประเด็นที่คุณก๊อตได้แบ่งปันเนาะเราจริงๆแล้ว BNI เนี่ยมีเครื่องมือเยอะแยะมากมาย ที่สมาชิกสามารถหยิบไปใช้นะหนึ่งในนั้นก็คือที่คุณก๊อตได้เล่าให้ฟังคือเรื่องของSunshine หา referral partner คนที่จะมาเป็นทีมเพื่อช่วยเหลือกับเรานะคะอันที่สองก็คือ mindset ของการเป็นผู้ให้ที่อยู่ใน core value ของเราคือ givers gain นะคะ core value ในเรื่องของ recognition นะ ในการที่เรามีชื่นชมนะคะคนทำดีก็โดยที่ผ่านโครงสร้างของ VCP นะ visibility credibility แล้วก็ profitability ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็สามารถ stack up แล้วก็กลายมาเป็นleadership pyramid นะที่คุณก๊อตบอกเราได้เรียนรู้บทบาทของการเป็นผู้นำในหลากหลายมิติเนาะทีนี้คุณก๊อตอยู่ BNI มา 6 ปีนะคะอยากให้คุณก๊อตได้เล่าให้ฟังว่าใน leadership level ของคุณก๊อตเนี่ยได้เล่นในบทบาทไหนบ้าง เป็นสมาชิกแล้วก็มาเป็น LT แล้วไปยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็ตอนที่เราเป็นสมาชิกครับเราก็โฟกัสแค่ 5 key ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราเป็น leadership team เนี่ยมันก็ทำให้เราต้อง มี ทั้งตอนเป็น leadership team กับ leadership ที่เป็น lead นะครับ มันก็ทำให้เราต้องร่วมมือแล้วก็สร้างทีมแล้วก็เป็นเรื่อง process ด้วยในการติดตามงานนะครับ ก็ทำให้เราได้โคงานคนในกลุ่ม แต่ว่า พอขยับเป็น สามตำแหน่งหลักประธานรองประธานเลขานะครับ ก็ขยับขึ้นมาอีกขั้น แต่ว่าตอนที่ผมได้สุดๆจริงๆเนี่ยคือตอนไปเป็น DNA ครับ เพราะว่า ในกลุ่มเนี่ยมันยังเห็นหน้าค่าตากันรู้จักกัน แต่พอไปเป็น DNA เนี่ยเราต้องไปเริ่มใหม่เลยครับ ผมเป็น DNA launch ลองคิดดูว่าเราต้องเริ่มจากศูนย์ไปในที่ที่ก็ไม่ใช่พื้นที่ของเรา ไปรวบรวมคนที่ เราก็ไม่รู้จัก แล้วก็มาขายค่าวายบิวเขาให้เขาสร้างกลุ่ม ซึ่งระหว่างทางก็จะมีคำถามมากมายว่า เฮ้ยทำไปทำไมทำไปแล้วมันไม่ไหวมันไม่ได้ แล้วเราจะ เรียกว่า inspire เขายังไง ให้เขาโฟกัสทำต่อนะครับ ซึ่งผมก็สามารถทำสำเร็จไปหลายที่นะครับ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า ตรงเนี้ย พอเรามาเล่นระดับที่กว้างขึ้นเนี่ย ผลลัพธ์ครับที่ได้กลับมาก็กว้างขึ้นเช่นกันทั้ง skill ในตัวเราเองรวมไปถึงวันเนี้ยครับ ผมก็มั่นใจว่าเวลาที่ผมไปหลายๆ chapter หรือไปงาน TNC อบรมส่วนกลางเนี่ย ผมถือว่าเป็นโอกาสมากๆครับ แนะนำสมาชิกท่านควรจะไป อบรมที่ส่วนกลางด้วย อย่าอบรมแค่ใน แบบใน region ครับ ไปที่ส่วนกลางท่านจะได้เจอ connection อีกมากมาย แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้มากมายครับ ซึ่งพอเราสร้าง leadership ตัวนี้กว้างๆครับ แน่นอนทุกครั้งที่เราไปที่ไหนอะ ที่นั่นเราอยากจะไปช่วยไปหาประโยชน์ให้ที่นั่น ที่นั่นก็อยากจะให้ประโยชน์อยากจะช่วยเรากลับเช่นกัน นั่นคือสิ่งที่ผมเจออยู่ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณก๊อตขอคั่นเวลาแป๊บเดียวนะคะ เย่เย่เย่ตอนนี้ participant 325 แล้วนะคะ เป็นวันแรกที่ทะลุ 320 เย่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 ทุกท่าน <laughs> คีย์อะไรดีล่ะ คีย์325 ก็ไม่ได้ chat box ก็เดี๋ยวนะคะ 325 หรือคีย์เย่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 เข้ามาก็ได้ค่ะ เย่
รอบไปกี่ปีครับพี่
สุดท้ายเราถึง 325 สักทีนะคะ ขอบคุณมากเลยคุณก๊อตแสดงว่ามีคนอยากจะเข้ามาฟังสิ่งที่คุณแบ่งปันนะ วันนี้ก็เลยสามารถมีผู้นำนะเข้ามาฟังถึงเกิน 325 คนเย่เย่เย่และเราจะ keep record นี้ไม่ให้ต่ำไปกว่านี้นะคะ 325 เพราะว่าทุกๆเช้าวันจันทร์นะ อย่างน้อยที่สุดเรามีเพื่อนสมาชิก 300 กว่าคนเข้ามารับพลังงานดีๆนะขอบคุณมากเลยคุณกรณ์และขอบคุณทุกท่านค่ะ ทุกคนช่วยกันเย่ใหญ่เลยขอบคุณค่ะนะคะ ขอสรุปสิ่งที่คุณก๊อตได้แบ่งปันมาตื่นเต้นมากพอเหลือบไปแล้วเห็นตัวเลข 325นะรีบรีบแทรกคิวนี้ขึ้นมาก่อนกลัวลืม ชอบสิ่งที่คุณก๊อตได้แบ่งปันเนาะ BNI คือ leadership game และเรามี leadership pyramid ให้เล่นในหลากหลายมิติ การเป็นสมาชิกคือ leadership game ในเลเวลแรก สิ่งที่ leader ในเลเวลของสมาชิกต้องทำก็คือทำ 5 key นะสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเป็นสมาชิกสีเขียว และเป็นผู้ให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนๆเพื่อ inspire เพื่อนคนอื่น ขยับขึ้นมาคุณก๊อตบอกว่าได้เข้ามาในตำแหน่ง LT team นะเริ่มไม่จะเป็น support หรือสามตำแหน่งหลักเนาะเราก็ได้เรียนรู้ทั้งหมดคือ process ในการทำงาน เพราะใน BNI เราสั่งใครไม่ได้เลยนะถูกไหมคะ เราได้แต่โน้มน้าว แล้วก็ inspire ทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เรียนรู้ process เรียนรู้ภาษาของผู้นำนะคะ และคุณก๊อตก้าวข้ามไปสู่พีระมิดในเลเวลถัดไปก็คือไปเป็นทีม DNA Director and Ambassador Team Launch ซึ่งสิ่งที่คุณก๊อตได้ที่แบ่งปันเนี้ยชอบมากเลย บอกว่าต้องเรียกว่าได้ leadership ขั้นสุด นั่นก็คือการไปสร้างชุมชนใหม่ๆ ในพื้นที่ใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่เรารู้จัก แต่สิ่งที่เราได้ตอนนี้ก็คือการที่เราไป inspire คนอื่นเนาะทักษะในการ inspire ผู้อื่นให้เห็นโอกาสความเป็นไปได้ แล้วเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นเพื่อนมันเป็นสิ่งที่ดีนะก็สามารถที่จะช่วยกันสร้างชุมชนต่างๆ ในขณะที่เราได้ฝึกฝนพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำต้องใช้คำว่าขั้นสุดนะเพราะนั้นขอบคุณคุณก๊อตมาก ๆ ที่ให้บริบทของ Leadership Game ใน BNI ได้ยอดเยี่ยมมาก ๆ เป็นสมาชิก ถ้าวันนี้คุณอยากจะยืนขึ้นมาเป็นจุดยืนเพื่อสร้างความสำเร็จในเพื่อนใน chapter เข้ามาเป็น LT Team ค่ะนะคะ ได้เรียนรู้วิธีในการสื่อสารโน้มน้าว communicate และถ้าคุณอยากจะก้าวขึ้นไปอีกนะคะ เข้ามาเป็นทีม DNA ค่ะนะคะ เพื่อที่จะมาสร้างสรรค์สิ่งดี ๆ ให้กับชุมชนเราจะได้ฝึกการ inspire อีกหนึ่งประเด็นที่ชอบมาก ๆ ที่คุณก๊อตได้ฝากเอาไว้นะคะ ก็คือการที่เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองไปสร้าง connection ใหม่ ๆ อยู่เสมอนะคะ เชื่อแน่ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีการอบรมต่าง ๆ ในเขตของเราไม่ว่าจังหวัดต่าง ๆ แต่อยากให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง และเปิดโอกาสให้กับธุรกิจของคุณ พาตัวเองมาสร้าง connection กับงานที่ BNI ประเทศไทย หรืองานที่ส่วนกลางจัด ไม่ว่าจะเป็น LT Member Forum ในทุก ๆ เดือนคู่นะคะ หรืออย่างเดือน 8 ที่ผ่านมาก็เป็น Thailand National Conference นะคะ เรามีสมาชิกและมีเรื่องราว inspiring เยอะแยะมากมายว่าสมาชิกมาแล้วเขาได้ connection ดีๆ ยังไง ได้เปิดโลกทัศน์ แล้วก็นำ process ต่างๆ นั้นไปปรับในธุรกิจของเขาอย่างไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นจัดสรรเวลานะคะเข้ามาสร้าง connection เข้ามาเรียนรู้นะคะกับงานของส่วนกลางที่กรุงเทพด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำเพิ่มโอกาสให้กับตัวคุณเองเพิ่ม VCP นะคะเหมือนที่คุณก๊อตได้กล่าวมาคือ visibility credibility และ profitability จะตามมาเองนะคะเอาละค่ะ สุดท้ายท้ายสุดคำถามสุดท้ายคุณก๊อตมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอ้าว317ซะแล้วอ่ะประมาณ 320 กว่าคนนะคะ สุดท้ายที่อยากจะฝากเอาไว้เชิญค่ะคุณก๊อต
ครับก็ มีจากสองคนนะครับที่ผมฟังมาแล้วชอบก็คือคนแรกครับคือแจ็คหม่าเขาบอกว่าการที่คนหรือบริษัทหนึ่งจะร่ำรวยหรือมีชื่อเสียงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแค่ บริษัทหรือคนคนนั้นเนี่ยพัฒนา product หรือว่า service อย่างเดียวครับแต่เกิดจากว่าคนในชุมชนสังคมนั้นเนี่ยยอมรับหรือเปล่าที่จะให้บริษัทหรือคนเนี่ยเติบโตขึ้นมา ซึ่งยิ่งเวลาเนี่ยครับเป็นเวลาที่เศรษฐกิจก็ทรงๆหรือยากลำบากสำหรับหลายท่านนะครับแต่ซึ่งผมก็ยากลำบากเหมือนกันปีนี้เป็นปีที่ธุรกิจรถค่อนข้างแย่มาก
อืม
ซึ่ง เวลาที่ยอดขายดีเนี่ย BNI ก็สามารถเพิ่มยอดให้เราได้มากมายเลยแต่เวลาที่ยากลำบากแบบนี้ครับ BNI ก็เป็น กลุ่มที่ สามารถทำให้ ธุรกิจของผมอะสามารถยัง มีการดำเนินธุรกิจต่อไปได้โดยที่แบบไม่สะดุดรวมไปถึง สามารถขยายธุรกิจไปได้โดยใช้ connection จาก BNI ครับเข้ามาช่วยเหลือทั้งการสร้างโชว์รูมการหาเซลล์การขายเนี่ยครับก็ช่วยได้เยอะซึ่งผมก็เลย นึกย้อนไปถึงคำที่ดรไอวานไมเนอร์ครับเคยพูดไว้ครับว่า ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ ในชีวิตหรือธุรกิจก็ตามครับ คุณจะต้อง ช่วยเหลือคนให้ได้มากเพียงพอ นั่นแหละครับผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราควรจะทำอ่ะเราต้อง
อืม
อยู่ในระบบที่ดีแล้วก็ มีกำลังใจที่ทำต่อไปครับอย่าหยุดยั้งแล้วก็ผมมั่นใจว่าความสำเร็จก็จะมาหาทุกๆคนรวมถึงผมด้วยครับขอบคุณครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะนะคะ ใครชอบนะคะประเด็นที่คุณก๊อตได้แบ่งปันเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของแจ็คหม่าได้พูดเอาไว้หรือประเด็นที่ดรไอเวนไมสเนอร์ได้พูดไว้คีย์เลขอะไรดีล่ะ คีย์เลข 898989 รัวๆเข้ามาใน chat box เลยนะคะ แจ็คหม่าบอกว่าเราจะอยู่ได้เราต้องมี community แล้ว community ของเราจริง ๆ แล้วเหมือนกับที่คุณป้อมภาวุธได้แบ่งปันไว้ในงาน TNC ที่ผ่านมาเนาะยุคสมัยนี้เป็นยุคที่เราต้อง collaborate กัน อยู่ตัวคนเดียวในโลกภายนอกไม่ได้ เราจำเป็นต้องมี community ที่สนับสนุนกันช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันเนาะนะคะ แล้วก็ ขนาดคุณก๊อตบอกว่าอีซูซุยังเพราะว่ารถบรรทุกก็ค่อนข้างจะเนื่องจากเศรษฐกิจมันไม่ได้ขยายตัวเยอะ เพราะฉะนั้นอัตราการซื้อมันก็ไม่เยอะ แต่พี่เพิ่งเห็นยอด thank you ใหญ่ ๆ ธุรกิจเดียวกับคุณก๊อตนะคะ แต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง <laughs> อยู่ขอนแก่นเขามียอด thank you ถ้าทั้งมูลค่าแล้วเนี่ยเป็นหลักร้อยล้าน แต่ทยอยส่งสัปดาห์ละ 5 คัน 5 คัน 5 คัน เป็นหลัก 10 ล้าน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  ทุกสัปดาห์จากนี้ไปรวมยอด 100 ล้าน นี่คืออยู่ในธุรกิจที่ต้องเรียกว่าได้รับประสบปัญหาพอสมควรเพราะอยู่ใน sector อุตสาหกรรมเรื่องของการขนส่งเนาะนะนี่ค่ะคือหนึ่งตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมว่า ถ้าเรามี community ที่เข้มแข็ง เราก็จะสามารถเติบโตได้ เช่นกันโดยหลักการคือจะมาได้ยังไงคะดรไอเวนไมสเนอร์บอกว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้คุณช่วยคนได้มากพอค่ะ ถ้าคุณช่วยเหลือคนได้มากพอสิ่งดีๆ จะวนเวียนกลับมาหาคุณ เพราะเราคือ givers gain นะคะ แล้วก็อยู่ในชุมชน ดีๆด้วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณก๊อตมากๆเลยนะคะที่จัดเวลามาแบ่งปันแล้วก็ inspire พวกเรานะคะด้วยคอนเทนต์แล้วก็ข้อมูลดีๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะคุณก๊อตสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เวทีคืนกับพี่ปิงเลยนะคะ
สวัสดีครับ